นะคะ
ไม่เดี๋ยวต่อนี่มีรายการของเขามาเสาร์อาทิตย์เป็นรายการเราเนี่ยโอ้เสาร์อาทิตย์เป็นรายการเราอ๋อลืมบอกไปฝากข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงนะรายการดรไมล์มาจัดตอนเช้าแล้ว9 โมงเช้า
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอนะ ค่ะ อ๋อเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนเวลา
เป็นเวลาเป็นรายการสดเช้านะครับ
นะคะแฟนคลับนะคะโปรดทราบนะคะมารับชมตอนเช้าสดใช่ไหม
แล้วก็มีอีกรอบหนึ่งคือ5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็เป็นหน้าที่ผมนะฮะจันทร์ถึงศุกร์เป็นหน้าที่อาจารย์ดรไมล์
ค่ะ อ๋อ อ่านะคะ อ๋อแบ่งกันไป
แบ่งๆกันไปไม่เป็นไร
แต่ว่าก็เจอกันทุกวัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะคะ ไม่เจอคนนั้นก็ฝากบอกถึงคนนี้เจอคนนี้ก็ฝากบอกถึงคนนั้น
อาจจะประมาณนั้น ประมาณนั้นเดี๋ยวอาทิตย์หน้าพูดถึงรายการ
นะคะ
The Toilet Show เราจะมี
ค่ะ
ของสัมมนาคุณเพิ่มให้อีก
อ่า
แล้วก็รวมถึงผู้สนับสนุนรายการเราจะเข้ามาแล้ว
จะเข้ามาแล้วนะคะ
นะครับ ก็เราจะไปตอบโจทย์กันว่าของอันนี้เดี๋ยวให้ผมไปใช้ก่อนเพราะว่าตอนนี้ผมไม่อะไรถ้ามันไม่ดีเนี่ยผมไม่เอานะคุณปุ้มอ่ะคุณปุ้มมันพยายามมา
<laughs> ค่ะ ไม่ การันตี
convince ผมมากเลยบอกคุณวินเอาไปใช้บอกผมเนี่ยมีคนอยากจะให้มาเป็นพรีเซนเตอร์เยอะมาก
ใช่ อ่าใช่ ใช่ใช่ไหม
แต่เราไม่เอาจริงๆนะ
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้เหมือนกันปุ๊กก็เหมือนกันก่อนจะมาเปิดใจทุกคนต้องลองเปิดใจนะคะ
เดี๋ยวลองใช้ดูก่อน
เมื่อเปิดใจแล้วถ้ามันโอเคเราก็บอกต่อกันไปแค่นั้นเองนะคะ
ใช่แล้วใช่แล้วนะฮะ
ซึ่งดิฉันก็ยากเหมือนคุณวินนี่แหละกว่าจะรับอะไรเข้ามาบางอย่างนี้เราต้องทดลอง
อือฮึ อือฮึ
นะคะเราต้องนักวิทยาศาสตร์หน่อยนะคะอ๋อลองไปเรื่อยๆ
นะฮะ นะครับ เดี๋ยวนะเราลืมไปแล้วว่าเราพูดประเด็นเกี่ยวกับเรื่องวันวาเลนไทน์ไงนะ
ใช่วันวาเลนไทน์รู้สึกอะไรกับไม่ใช่
ไม่ใช่ <laughs> วันวาเลนไทน์คุณมี
ไม่ใช่ค่ะ ไปเรื่อยเลย คุณมีเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์กับ
หรือจะบอกรักกับคนที่คุณรักอย่างไร
ใช่ใช่นะฮะอันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องของ
นะคะ วิทนี่
วิทนี่นะ
นะคะ
วิทนี่นี่คือ SMS เรามี2ประเด็นมากนะฮะอย่างงงประเด็น
วันนี้เขาก็มีสองประเด็นเลยนะเนี่ย นะ แต่วันนี้ คุณวินก็แบบเสียใจหน่อยก็เลยต้องตั้งประเด็นขึ้นมามากๆ
โอ้วันนี้ผมเสียใจเรื่องวิทนี่มากๆแต่ไงผมก็ยังเหลือของรางวัลอีกหนึ่งชุดนะฮะเป็นหนึ่งเซตก็เป็นหนังสือเรื่องกล้าได้อายอดแล้วก็อัลบั้มรวมเพลงของผม
ค่ะ อีกหนึ่งชุดนะคะ ค่ะฟรีๆ ค่ะเพียงแต่คุณมาพูดคุย ใครโทรมาตอนนี้เราให้เราโดนหน่อยว่านะโดนนิดนึงก็ให้แล้วล่ะ
โดนนึงแล้วก็ให้นะฮะ
โดนนิดนึงดิฉันก็ให้แล้วค่ะ
เดี๋ยวนี้ค่าโทรศัพท์เท่าไหร่เนี่ยเราไม่ได้เช็คเลย
เนาะเลยไหม
3 บาทเองนะครับ3 บาทเองได้นี่
<laughs> นะ เนาะ
เมาให้ฟัง ที่พันทิปแล้วเขาขาย 1,500 นะตอนหนึ่งอัลบั้มอ่ะ
อ่า แต่อันนี้เราให้ฟรี
เอาให้ฟรีแล้วก็เราก็มีความรู้สึกเอ๊ะเราภูมิใจมากเลยนะเขามาถามว่าคุณวิน
นะ อืม
ผมอยากได้อัลบั้มชุดแรกอัลบั้มชุดแรกนี่คือปี
อ่าอ่า
2537 คือเว้นวรรครักไว้ทำกับ Infinity เขาบอกคุณวินเชื่อไหมอัลบั้มชุดนี้คนถามหา
โอ้โห ค่ะ
และยุคปี 2537 เป็นปีที่ซีดีเพิ่งเริ่มเข้า
อ๋อ
และตอนนั้นมันจะแพงมากและตอนนั้นเรายังเป็นแผ่นเสียงอยู่เลยอ่ะ
โอ้ถ้าสมัยก่อนมันจะไม่มันเป็นเทปไม่ใช่เหรอ
ปี 3536 เป็นแผ่นเสียงกับเทปคาสเซ็ต
อ๋อเทปคาสเซ็ตที่เป็นเส้นเส้นใสๆนะ
ใช่ใช่แล้วก็ซีดีเนี่ยมันเพิ่งเริ่มเข้ามาแล้ว
แล้วคุณมีไว้คนแรกเลย
ซีดีนะใช่ใช่
ยุคแรกเลย
ยุคแรกเลยเว้นวรรครักไว้เนี่ยเข้ามาเป็นซีดีแต่นี่ปรากฏว่าซีดีเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่แพงมากช่วงนั้น
อืม โอ้ใช่โอ้ตกแผ่นละ 400นะ
นะฮะแล้วก็เทปก็จะถูก ช่วงนั้นแพงมาก
จำได้ดิฉันเคยซื้อ
และก็ปรากฏว่าของผมเหลือแค่1แผ่นเท่านั้นเองคือไม่มีเก็บคือถ้าให้เขา
อ๋อ ซึ่งเป็น original เลย
ปั๊บลูกหลานผมไม่มีฟังแน่นอนอย่างน้อยๆผมก็เป็นอนุสรณ์หน่อย
อ๋อไม่ได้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  ใส่กรอบใส่กรอบ
อนุสรณ์ดอนเพลง ไม่ก่อนแล้วเพลงมันฟังเพราะดีนะสมัยก่อนอะไรเงี้ยเราก็มาคิดว่า
<laughs> ใช่นะคะ
เพลงยุคสมัยก่อนมันเพราะ
อื
นะก็มี1 2 3 4อะไรอย่างเงี้ยแล้วคนจะมาขอซื้อเราก็โอ้ทำใจอ่ะ
อืม เนาะ
ทำใจ
อย่าไปเห็นกับเงินแค่เท่านั้นเลยไม่เอาไม่เอา
ก็ ไม่เอาไม่เอาบ้าเหรอ
คือบางครั้งมันมีค่าทางจิตใจ
ใช่ใช่แต่ก็ต้องขอบคุณเพราะว่าอะไรนะเดี๋ยวนี้
นะ ขอบคุณที่เขาอยากได้
ไม่ก็เราก็บอกว่าไปดูใน YouTube
อ่า
แล้วก็ไป search เอาเว้นวรรครักไว้เหมือนหนูกบยังไงก็ไม่รู้อะ
อ่า จริงเหรอ
สมัยก่อนอะ
เดี๋ยวฉันต้องไปดูมั้งนี่ไม่เคยดู
ตลกมากเลยอะตลกมากปี37น่ะก็ว่ามันตลกไงไม่รู้ดูอดีตตอนนั้น
นะ ไม่ได้ตายแล้วพอพูดอย่างนี้ดิฉันอยากดูแล้วเนี่ย
ไม่ตอนนั้นมันอาจจะดูดีก็ได้นะแต่ว่าตอนนี้พอมันดูแล้วมันหัวเราะอะ
กูอย่าไปคิดอย่างนั้นสิ
เหมือนกับปี 2531 ที่เราประกวดชนะเลิศช่อง3อะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
มันเหมือนหนูผีไงก็ไม่รู้อะ
ไม่อย่าไปคิดอย่างนั้นมันก็ตามยุคตามสมัย
มันตามยุค ไม่มันขำไงคือมันหัวเราะไง
นะคะ ณตอนนี้คุณว่าคุณแบบโอเคอัปเดตสุดฤทธิ์อีก 3-4ปีข้างหน้านี่คุณจะรู้สึกเลยนะ
ก็ได้นะก็พอได้อยู่นะ ก็พอได้อยู่นะเนี่ยก็พอได้แต่ว่าตอนนี้วันนี้เสียใจวินนี่มันพูดบ่อยมากเลยเนี่ยก็ตามมันเลยบวมเลยเนี่ยอะไรเงี้ยนะ
อ่า <laughs> ไม่แต่จริงๆแล้วนะมีคนชมอันนี้เรื่องจริงนะผู้ชมดิฉันก็ไม่ได้ยกยอคุณวินนะคะว่า
จริงอ่ะ จริงอ่ะ
คุณวินดูเด็กมาก
เด็กมากนะ
ดูเด็กดูเด็กดูเด็กกว่าแบบดูเด็กอะไม่น่าเชื่อ
แล้วเขาบอกว่าตัวไม่รู้สิเดี๋ยววันหลังเราจะจัดแฟนคลับ
นะ
เราจะจัดแฟนคลับของ Toilet Show แล้วเรามาเจอเรามาคุยกัน
จะได้คือว่าอนาคตเราอาจจะ
นะฮะ เขามีสายเข้ามาแล้วล่ะ
จริงเหรอ
จริงเหรอมีสายเข้ามาเหรอมีสายแล้วอ่ะแล้วตัวนี้ไม่บอกด้วยน้องเจโอ้ยมันเป็นตากล้องเป็นคิวอะไรนะเนี่ยหมวกปล่อยให้พังกันตั้งนานฮัลโหล
อ๋อเหรอ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
เอาวางไปแล้ว
เอาวางไปแล้วว่า
ก็มัวแต่ เขาไม่บอกคิวมัวแต่มองของตัวเองอยู่นั่นแหละ
เปลี่ยนไปกินโจ๊กมากินเจดีไหมเนี่ย
<laughs> ไม่เด็กเด็กที่นี่คือว่าเราเปิดโอกาสให้นิสิตนักศึกษาได้มาฝึกงานที่นี่
นะอีกข้อความหนึ่งขอเสียใจกับการจากไปของวิทนี่นะ
ใช่ใช่ใช่และสำหรับหลายๆท่านนะฮะที่อยากจะรู้ข่าวสารอะไรก็เข้าไป www.winweisai.com ก็ได้หรือว่าจะเข้ามา
ใช่ ค่ะ
Facebook ทั้งคุณปุ๊ไมเวแล้วก็วินเวไซได้
ค่ะได้ค่ะดิฉันก็จะถึงกันค่ะ
ถึงกันนะฮะ
ดิฉันไม่มีอะไรฉันก็จะแชร์เข้ามาดิฉันค่ะ
<laughs> เพราะเดี๋ยวนี้นะฮะโซเชียลเน็ตเวิร์กนี่ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญมากวาเลนไทน์นี่คุณพาแฟนไปไหน
เร็วมาก บางฉันไม่มีอะค่ะค่ะดิฉันอาจจะไปหาแถวสนามหลวงอะค่ะ
เอาจริงป่ะ เราแกล้งถาม <laughs> ยังมีอีกเหรอเดี๋ยวนี้
อุ้ยมีนะผีขนุนผีมะขามที่แอปไปค่ะยังมี
มีเหรอ เอาแสดงว่าไปบ่อยอะสิ
ไม่แหมอินเทอร์เน็ตคุณนั่นสิเขาก็จะมีอัปเดตทุกวันเลยอะนะคะ
หรือไปหาอยู่นะ ละ เดี๋ยววันหลังเรามาถามมันนะว่าเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่ไหม
แต่ถามว่าดิฉันไม่ได้แอปนะดิฉันเคยไปแต่อยากจะรู้
เอาเหรอ เอาเหรอ
ว่ามันเป็นยังไงก็นั่งรถไปกับเพื่อน
อย่าเลย อย่าเลย
ขับอุ้ยฉันไม่กล้าจริงๆอันนี้ยอมรับไม่กล้ากลัวกลัวจริงๆ
จริงเหรอ ก็อยากไปดูใช่ไหม
นะคะ นะคะถึงฉันจะไม่แคร์สื่อ สื่อก็ต้องแคร์ดิฉันนิดนึงอะค่ะดิฉันก็กลัวเหมือนกันนะคะ
<laughs> เพื่อนผมชื่อแจ็คกี้ชอบมากเลย ชอบมากชอบไปทัศนาจร
จริงเหรอใช่ไหม คือมันเป็นรสนิยมไง
เราก็เลยบอกว่านี่คุณไปดูอะไรบ้าๆแบบนั้นแล้วคุณบอกอ๋ออยากไปดูแต่ว่าไม่มีอะไรนั้นไปดูใครจะไปกล้า
อ๋อ ไม่มี ไอ้เขาจะมีกับเรื่องของเขาสิทธิ์ของเขาเราก็ไม่ว่าแต่อันนี้ส่วนตัวเราคือปุ๊บก็เฮ้ยเราสามารถจะเลือกที่มันอร่อยกว่านี้ได้ค่ะ
อืม อืม <laughs> โอ้ย นี่วันดีคืนดีเราจะน่าจะบอกนะว่าเราจะน่าจะไปจัดรายการอยู่ที่แบบดาวทาวอ่ะ
อ่า
แล้วก็นั่งแบบชักโครก
ไปค่ะไปแน่นอนนะคะ
นะแล้วก็ไปนั่งคุยนั่งเมาส์กันแล้วก็
อีกสักระยะหนึ่ง
ไปสำรวจดูว่าค่นที่ปัจจุบันนี้ที่เขาเดินไปเดินมาเนี่ยเขาคิดเขาเป็นยังไง
ใช เป็นยังไงแล้วเราอาจจะสัมภาษณ์สดก็ที่เดินผ่านไปผ่านมาเลยคุณรู้สึกยังไงกับประเด็นแต่ละประเด็นที่เราตั้งไว้สดๆกันแบบนั้นเลย
กลางคืนนะไป แล้วก็ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวนั่งอยู่พัดพงหรือไปนั่งดูอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็จะได้รู้ว่าชีวิตคนกลางคืนเขาเป็นยังไงในช่วงเว่ลาเนี้ยเป็นไปได้นะเอาคุณต่ออนุมัติไหม
อ่า สวยกันไปเลย นะคะ ใช ใช่ นะคะนะ
ถ้าคุณต่ออนุมัติโอเค
น่าเสียดายคนดังตายแบบนี้กันหลายคน
เนี่ยมันเป็นแบบนี้
นะโอ้ยคุณมีจะเพิ่งนะ
อาคราวที่แล้วที่ศิลปิน นี่เพี้ยนแต่นี่ก็หงายหลังไปเลยผมยังไม่ไปผมยังไม่ไปผมยังอยู่นี่ผมยังอยู่คุณคิดว่า
อย่านะ อย่านะ อ๋อเหรอ
อายุเท่าไหร่คุณถึงจะไป
โอ้เหรอว้ายฉันไม่รู้อายุเท่าไหร่ดีแต่ที่คิดว่าอีก 100 ปีข้างหน้า
จะ 70 พอไหมจะ70พอไหม
ไม่ค่ะดิฉันรู้สึกว่าฉันอีก100 ปีข้างหน้าฉันก็คิดว่าดิฉันถ้าไม่เดินหลังโกงนะคะดิฉันจะฉีดเข้าเส้นแล้วก็จะอีก100
<laughs>
ปีข้างหน้าว่าผู้คนหรือการอัปเดตของผู้ชายสมัยต่อไปอีก100 ปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนะคะดิฉันคิดว่าอยู่ได้ค่ะ
ก็คือคนเราเนี่ยมันไม่แน่นอนหรอกแต่เราบอกให้ฟังนะครับว่าไอ้เรื่องของยาเสพติดอย่าได้ไปริลองเลยถ้ามันไปลองแล้วเนี่ยนะ
ไม่แน่นอนไม่เอา
มันคือเป็นนักร้องมันไม่จำเป็นต้องเสพยาเสพติดนะ
ไอ้การเสพนะไอ้คำว่าเสพเนี่ย
เออ
มันไม่จำเป็นต้องเสพติดหรือยาเสพติดเสพอย่างอื่นอะไรที่มันดีๆเยอะแยะไปนะคะ
เออ เออ เออ
หรือคุณจะเสพกันในการฟังเพลงหรือคุณจะเสพอาหารที่มันอร่อยๆหรือกาแฟอร่อยๆก็ที่ทารอดนะคะมันก็จะเป็นการเสพอย่างหนึ่ง
เออ แห มเอาใจดรไมน่าดูเลยนะ
นะคะ มันก็เป็นอะไรโลกกันมานั่งดูค่ะ
คุณไม่ใช่เอาใจพวกสายแบบ
ใช่
เสีย
อันนี้เราแนะนำจริงๆเราแนะนำจริงๆว่าไม่จำเป็นต้องไปเสพยาเสพติดเสพอาหารที่มันมีประโยชน์หรืออร่อยๆ
SMS มาแล้ว เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะร้องเพลงให้ฟังเพราะว่ามีคน
นะคะ
request มาเยอะบอกว่าทำไมพี่วินไม่ร้องเพลงบ้างเลย
ไม่งั้นต้องค่อยๆไปค่อยๆไปนะคะ
ก็จะเอาสักเพลงหนึ่งเอาสักเพลงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
เต็มๆ แบบคุณเก่งนะ
รายการนี้เราก็จะเชิญศิลปินหรือดารารับเชิญมาสนุกสนานกันบ้างแต่วันนี้เนี่ยบังเอิญไปกินก๋วยเตี๋ยวพอดีเจอคุณเก่งพอดีเลย
นะคะ
<laughs> คุณเก่งเฮ้ย
นะ
ช่วยมาออกรายการหน่อยวะไม่มีตังค์จ่ายขอเลี้ยงค่าก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามวันนี้ก็แล้วกันบอกโอเคโอเค
นะนะ
พูดง่ายด้วยเชื่อง่ายสะกิดนิดเดียวเราได้มาจากอาจารย์มนไงสะกิดนิดเดียวตามเลยอุ้ยตายไม่น่าสะกิดเลยเดี๋ยวคืนนี้ตาม
อ๋อ คุณเอามาให้ฉันเอามาให้สักหน่อยมากดอะไรก็ได้
เอาไปสะกิดหมาหรือไงเฮ้ยจริงๆเลยโอ้จริงๆเลยนะฮะก็
ดิฉัน จะสะกิดเจค่ะ
โอ้วันนี้แบบเขาบอกวันนี้ไม่น่าไปเร็วเลยอะไรอะไรพูดอะไรวะ
คืนนี้ขอดิฉัน3 ยก
อ๋อ ไว้แล้วไม่เขาบอกอีก3 นาที
อ๋อเหรอ
ตายแล้วแต่วันนี้ต้องขอขอบคุณ
ตายอ่ะ
SMS นะฮะมาเยอะดูเหมือนกันนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
เราก็สนุกสนานกันแบบนี้ได้ทุกๆวันอาทิตย์ถือว่าเป็นเพื่อนคุยกัน
ค่ะ ใช่สำหรับคนที่
นะเป็นเพื่อนคุยกัน
ยังไม่นอนแต่ดิฉันว่าปกติเดี๋ยวนี้คนเราอะนอนดึกมากนะ
เหรอ
4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มที่คือดิฉันว่ายังไม่นอนเลยดิฉันยังไม่นอนฉันนั่งเล่นเล่นอันนี้เล่นแคมฟ็อกอยู่เลย
จริงป่ะ คุณแคมฟ็อกเหรอ
ว้ายตายแล้วพูดไปได้ไงเนี่ย
แล้วเปิดป่ะเปิดป่ะเปิดป่ะ
ไม่ได้เปิดค่ะ
<laughs> เอ้ย
ฮะ
ทะลึ่งแล้วรายการเราให้มันมีสาระหน่อยเขาบอกว่าทำไมรายการเอ้ยรายการนี้ตกลงมีสาระไหม
อะไรคุณหมายความว่าอะไร
คุณดูดีๆว่ารายการเรามีสาระนะ
มีค่ะ
เราพูดแบบมีสาระนะแต่ว่ารายการเรามันเป็นรายการทอล์กโชว์แบบฮาๆอุ้ยตากล้องถ้าถามว่าคุณเป็นขวัญใจตากล้องมากเลยนะ
ค่ะ อ่า ใช่ไหมก็
คุณปุ๊ คนนี้เด็กฝึกงานบอกว่าเด็กฝึกงานป่ะอ๋อคนนี้ของแท้เหรอ
ดู เขาดิฉันฝึกมาแล้วค่ะ
อ๋อฝึกมา
ค่ะ ฝึกมาแล้วค่ะ
<laughs> เป็นคนที่ไม่เรียนรอดอเพราะว่าตั้งแต่เป็นนักศึกษามา
<laughs> ตายแล้วเดี๋ยว
อะไร
ขอดูหน้าน้องเจน้อยใจ
ไว้น้องโจ๊กค่ะหล่อเลย
น้อง ขอดูหน้าน้องเจน้องโจ๊กค่ะหล่อเหรอโจ๊กกับเจเห็นไหมนี่ SMS ขึ้น
SMS หล่อเอ้ยหล่อจริงหล่อจริง ไม่โจ๊กหล่อโจ๊กหล่อโจ๊กหล่อเจน่ารัก
ไม่โจ๊กหล่อเจอร่อย
ถ้าอยากจะรู้ว่ามันหล่อล่ำขนาดไหนก็ต้องมาที่ TCC
นะ นี่ดิฉันขอ confirm ท่านผู้ชมค่ะ
อ่ะ
โจ๊กกับเจน่ารักกินอร่อยทั้งคู่เลยค่ะ
<laughs> เบอร์ทะลึ่งละเอาละครับก็อย่างน้อยๆก็วันนี้ก็ร่วมแสดงความเสียใจผ่านทาง
ค่ะ
SMS มากันเยอะแยะนะฮะก็ต้องขอบคุณมากๆเลย
ค่ะเยอะเลยวันนี้ SMS สนุกสนานทั้งเสียใจคุณวิสนี่ทั้งวันวาเลนไทน์ทั้งแซวตากล้องด้วยเอาสิแสดงว่าเขาใกล้ชิดกับเรามากเลยนะเนี่ย
ใช่
นะคะต้องขอบคุณทุก
ใช่
SMS เลยค่ะนะคะและอาทิตย์หน้าอย่าลืมส่งเยอะๆแบบนี้อีก
ใช่ อาทิตย์หน้าเรามาเจอกันแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาร้องเพลงให้ฟังพร้อมกับจะหนีบเดี๋ยวไปดูตามร้านแผงหนังสือเผื่อเจอศิลปินใครก็จะขุดมา
อ๋อนะ <laughs> ไม่จริงๆคุณวินจัดรายการนี้มาเลยเนี่ยดีมากเพราะว่าคนบางคนแฟนคลับบางคนก็อยากจะรู้นักร้องเก่าๆหายไปไหนรุ่นคุณวินยังไงเป็นมายังไง
ทำไม เราก็เปลี่ยนเราก็เปลี่ยนเราก็เปลี่ยนบ้าง
นะเพราะว่ามันรู้สึกว่าดีนะแต่เราไม่ได้เราเอาคนเก่ามาคือคนที่มีคุณภาพนะคะเอามาประมาณนั้น
เดี๋ยวดูว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นใครนอกจากผมวินเวียชัยและคุณปุ๊ไมเวนะฮะแล้วเดี๋ยวดูสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราจะไปฉีกเอาตามแผงหนังสือนี่แหละ
<laughs> เอาอย่างนั้นเลยใช่ไหม
นะครับก็ขอบคุณมากแล้วเดี๋ยวเรื่องของก็ส่งไปเรียบร้อยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวคืนนี้เจอผมอีก5 ทุ่ม As in on Pilot TV Special นะครับก็เป็นอีกบทบาทหนึ่ง
ต่อ เลยต่อรายการนี้เลยเนาะ เดี๋ยวคุณต้องไปรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าทันไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิไม่ต้องเปลี่ยนรุ่นนี้ถอดเลย
อ๋อเหรอ
รุ่นนี้ถอดเลยนะฮะวันนี้เราลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราเจอกันใหม่นะฮะ
<laughs> นะคะ นะคะ เดี๋ยวก่อนลา555พี่ปุ๊เคยชิมแล้วเหรอคะถึงรู้ว่าอร่อย
ไม่ต้องชิมแค่แตะ
<laughs>
กันเดินแล้วกลิ่นมันผ่านโอเคใช้ได้ กลิ่นดีคุณผู้ชม
นะคะโอเค
ตายแล้วรายการนี้เป็นรายการเกย์โซเซตี้มากเลยนะเนี่ยอ้าวสนุกขำๆก่อนนอนนะฮะ
นะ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  นะคะ
Toilet Show สวัสดีครับ
ส วัสดีค่ะ
Feel this way about his love. I've been looking for something like this. I'm saying.
มิ้น